เหยียบเบรกดิจะได้จึกเลยเบรกใหญ่อะ
จะมารีวิวรถแล้วเด้อ หัดรถหัดรถ
ไม่อยู่มันแคบไม่ไปหรอกไปมือออกไปก่อน
หักคอมาก่อนเนี่ยหักคอแล้วค่อยๆบิด เออโอเค ไปไป ตรงไป ไม่ต้องกลัว ได้ บิดไปเลยไม่ต้องกลัวทางเนินเนี่ย บิดเลย เอ้ไปไป ระวังนะเออ
มันแกว่งอย่างมันว่าเลย
<laughs> รถเบรกก่อนรถมาเบรก นะถอยหลังมาถอยหลังมา
เข้าป่าละเลยเนี่ยไปหัดรถ
เอาถอยมาถอยมา โอเค เอาเบรกค่อยๆเหยียบเบรกโอเค เป็นไงบ้าง
เป็น
ผีไปโน่น เฮ้ย เฮ้ย ว่าแต่จะเรียกไป
ก็คุมไม่อยากให้ตกทางก็พอ